สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ สอนโดยคุณครูภัทราวรรณมูลทรัพย์นะคะ หรือครูแพรนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่ครูแพรจะพาไปรู้นะคะ ไปสืบหานะคะ ก็คือเรื่องหน้าที่ของใบนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะครูแพรจะพานักเรียนทุกคนนะคะ ไปหาคำตอบกันว่าหน้าที่ของใบนะคะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามครูแพรมาเลยค่ะ โอ้ นักเรียนลองดูสิคะ อะไรไม่รู้ร่วงลงมาจากต้นไม้ นักเรียนรู้เปล่าคะว่าเขาเรียกว่าอะไร อ่าสิ่งที่ หล่นลงมาจากต้นไม้นะคะ เขาเรียกว่าใบนั่นเองค่ะ เอ๊ะใบคืออะไรนะ ใบนะคะ ก็คือส่วนประกอบของพืชนะคะที่มีสีเขียวนะคะ เวลาต้นไม้นะคะ เริ่มแก่แล้วใบไม้เริ่มแก่แล้วนะคะ เขาก็จะสลัดใบทิ้งนะคะ แล้วก็จะรอเวลาที่จะงอกใหม่มาเป็นใบสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ เมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็ได้ทราบไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าใบนะคะก็คือส่วนประกอบของพืชนะคะ มีสีเขียวใช่ไหม ทีนี้นะคะเราก็มาดูหน้าที่ของใบกันบ้างค่ะ ว่าหน้าที่ของใบมีอะไรบ้างนะคะ หน้าที่ของใบค่ะ มีด้วยกันอยู่สามข้อนั่นเอง คืออะไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตามครูแพรมาค่ะ เดี๋ยวครูแพรพาไปหาคำตอบนะคะ เมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็ได้ทราบไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าใบนะคะก็คือส่วนประกอบของพืชนะคะ มีสีหน้าที่ของใบนะคะ อย่างแรกเลย ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือทำหน้าที่ในการสร้างอาหารค่ะ เอ๊ะทำไมถึงบอกว่าใบทำหน้าที่ในการสร้างอาหารสามารถทำอาหารได้คะ นักเรียนลองดูนะคะ ใบมีสีอะไร อ่า ใบนะคะ มีสีเขียวค่ะ เพราะว่าเจ้าสีเขียวเนี่ยนะคะที่อยู่ในใบสารสีเขียวชื่อว่าคลอโรฟิลล์นะคะ จะช่วยในการ สังเคราะห์แสงนั่นเองค่ะทำให้ใบนะคะ เมื่อเข้ากระบวนการสังเคราะห์แสงแล้วนะคะ ก็จะได้ อาหาร ขึ้นมาค่ะ เอาไว้ไปเลี้ยงลำต้น เลี้ยงส่วนประกอบต่างๆของพืชนะคะ เพราะฉะนั้นใบจึงเปรียบเสมือนพ่อครัวนะคะ ที่คอยทำอาหารนะคะ ที่สองของใบนะคะก็คือคายน้ำนั่นเองค่ะ การคายน้ำนะคะก็เพื่อที่จะ ลดอุณหภูมิค่ะ ไม่ให้ ภายในลำต้นของมันนะคะร้อนเกินไปเนาะตัวอย่างเช่นในวันที่อากาศร้อนจัดๆเลยนะคะที่มีแดดส่องมาที่ต้นไม้มากๆนะคะวันนั้นเองค่ะต้นไม้นะคะจะสั่งให้ใบนะคะเกิดการคายน้ำออกมานะคะเพื่อ ปรับอุณหภูมิให้ต้นของมันนะคะมีอุณหภูมิไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่เย็นเกินไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะลองสังเกตดูซิที่ใบไม้นะคะจะมีหยดละอองน้ำเล็กๆนะคะอันนั้นนะคะคือการคายน้ำของใบ หรือถ้านักเรียนอยากเห็นชัดนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำถุงพลาสติกค่ะถุงพลาสติกที่คุณแม่นะคะได้ เอาไว้ใช้ใส่แกงใส่กับข้าวนะคะนักเรียนลองเอาไปคลุมที่ใบนะคะ อ่าสักพักหนึ่งนะคะจะเห็นว่าในถุงพลาสติกนะคะจะมีหยดละอองของน้ำนะคะเกาะที่ถุงพลาสติกนะคะ เพื่อบ่งบอกว่า ใบนะคะเกิดการคายน้ำนะคะทำได้โดยการเอาถุงพลาสติกไปครอบที่ใบนั่นเองค่ะก็จะเห็นหยดน้ำเล็กๆนั่นเองค่ะ หน้าที่ข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะของใบนะคะก็คือใบนะคะสามารถหายใจได้ค่ะโดยการหายใจของใบนะคะจะมีด้วยกันสองแบบนะคะคือการหายใจเข้าและก็การหายใจออกเหมือนมนุษย์เราเลยนะคะ การหายใจเข้านะคะ ใบนะคะจะนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะซึ่งเป็นแก๊สที่ได้จากมลภาวะต่างๆในอากาศนะคะที่เป็นอากาศเสียค่ะ ใบจะเก็บรวบรวมไปเป็นวัตถุดิบอย่างดีในการสังเคราะห์แสงและได้สารอาหารมาเลี้ยงส่วนต่างๆของมันนะคะ และทีนี้การหายใจออกใบนะคะก็จะปล่อยแก๊สนะคะออกซิเจนค่ะออกมา ให้ มนุษย์ให้สัตว์ต่างๆนะคะได้นำไปใช้นะคะเพราะว่าแก๊สออกซิเจนนะคะจะเป็นแก๊สที่มีความสำคัญและก็จำเป็นต่อคนและก็สัตว์นะคะที่ใช้ในกระบวนการหายใจเนาะ ในช่วงกลางวันนะคะจะเห็นว่าอากาศร้อนมากๆเลยใช่ไหมคะแต่ทำไมเรานะคะไปนั่งอยู่ตรงใต้ต้นไม้นะคะจะพบว่ารู้สึกสดชื่นเหลือเกินนะคะทั้งๆที่อากาศยังร้อนอยู่แต่ทำไมเราไปนั่งใต้ต้นไม้แล้วอากาศรู้สึกสดชื่นนะคะ เพราะว่าต้นไม้นะคะได้ปล่อยแก๊สออกซิเจนมานั่นเองค่ะ นี่นะคะนักเรียนก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่า หน้าที่ของใบมีอะไรบ้างนะคะหน้าที่ของใบก็มีด้วยกันสามข้อใช่ไหมก็คือหนึ่งใบสามารถสร้างอาหารได้นะคะสองใบหายใจได้ค่ะสาม ใบคายน้ำได้ค่ะโอเค ต่อมานะคะ เราก็จะมารู้ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆกันนะคะว่านอกจากหน้าที่หลักๆสามอย่างที่ครูแพรวได้บอกไปแล้วนะคะ เจ้าใบนะคะก็ยังมีหน้าที่พิเศษสำคัญสำคัญอีกนะ หน้าที่พิเศษของใบนะคะ มีหลากหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวครูแพรจะพาไปดูนะคะ ว่าหน้าที่พิเศษของใบที่ครูแพรจะพูดถึงนี้มีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าหน้าที่ของใบนะคะ มีหน้าที่พิเศษอะไรบ้างนะคะ หน้าที่พิเศษของใบนะคะ มีด้วยกันหลายข้อเลยค่ะ เริ่มจากข้อหนึ่งค่ะ ใบนะคะ สามารถสะสมอาหารได้ค่ะ ข้อสอง ใบนะคะ ใช้ในการขยายพันธุ์ค่ะ ทำให้จำนวนนะคะ จำนวนต้นของมันนะคะ สามารถเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะ ข้อสามค่ะ ใบที่ใช้ในการล่อแมลงค่ะ ข้อสี่ค่ะ ใบสามารถดักและจับแมลงได้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อห้า ใบนะคะ สามารถที่จะยึดและพยุงลำตัวของมันนะคะ ให้ไต่ขึ้นที่สูงได้ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องหน้าที่ของใบนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแพรวก็ขอฝากงานนะคะ ฝากการบ้านในสักนิดหนึ่งนะคะ ก็คือการบ้านเรื่องหน้าที่ของใบนะคะ ให้นักเรียนนะคะตอบคำถามของครูแพรวนะคะ โดยทำใส่ลงในสมุดประจำวิชาของครูแพรวนะคะคำถามนะคะมีอยู่ข้อเดียวค่ะ ก็คือใบนะคะทำหน้าที่อะไรนะคะอ่าเจ้าใบเนี่ยใบเขียวๆที่หนูเห็นนะคะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เอ๊ะรู้สึกว่าครูแพรจะสอนไปแล้วนะคะ มีทั้งหมดกี่ข้อนะ มีสามข้อนะคะ ไปดูซิว่าเจ้าใบเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะสามข้อนะคะ เขียนตอบครูแพรมาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใส่คำตอบมาแล้วนะคะ ครบทั้งสามข้อแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้น และก็เลขที่นะคะ มาให้ครูแพรวด้วยนะ นอกจากนี้ค่ะ ถ้ามีพื้นที่เหลือนะคะ นักเรียนสามารถวาดรูปตกแต่งชิ้นงานของนักเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้ครูแพรวดูด้วยนะคะ ครูแพรวรอชมอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาพบเจอกับครูแพรวใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ